ตามติดชีวิตพอสครับ มาดูน้องพอสเล่นผมของคุณย่า <laughs> คุณย่ามาส่งพี่ Perfect นะ แล้วก็ส่งพี่พันธ์แล้วก็ไปรับพี่พอสรับสามคนเลย ตอนนี้ก็กินข้าวแล้ว โอ้ยิ้ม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 ผ่านกระจกนะดูโอ้โหโอ้โหมีมีอายเล็กน้อยฮะ ก็กินอิ่มแล้วนะครับ ก็มาเล่นผมคุณย่าเหมือนเดิมนะฮะเหมือนตอนที่ไปกินร้านเนื้อย่างนะครับ ก็ไม่ยอมที่จะหยุดเลย <laughs> มือล้างหรือยังครับอาพอสมือล้างหรือยัง เงียบเงียบ ก็คุณย่าต้องไปสระผมนะฮะดูแล้ว ส่วนพี่ Perfect นะฮะนอน เพิ่งหายจากอาการปวดท้องนะ เพราะว่ากินข้าวเยอะเกินไป ไม่แบ่งพ่อนะฮะ ก็เลยปวดท้อง อ่ะพอสหนึ่งบทเพลง ทีนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ คลิปนี้ก็ดูน้องพอสเล่นผมย่าโอ้ยิ้มยิ้มเล่นด้วยยิ้มด้วย โอ้โหโอ้โห จุบย่าหรือยังอ่ะ เล่นผมย่าจุบย่าหรือยัง อันนี้คอนเซ็ปต์ของเขาคือมาถึงดึงมือจุบจุบแก้มนะฮะสองครั้งแล้วก็เล่นผมอ้าวโอ้โหโอ้โหอ่าไหนจุบโชว์หน่อยจุบโชว์หน่อย
ไหน
จุบโชว์หน่อยเร็ว
ไหน ไหนภูเขาอยู่ไหน
อ่าไปอีกแล้ว
มาหอมแก้มก่อนเร็ว
ปีนแล้วครับตอนนี้
ไหนภูเขาอยู่ไหน
เรียกหาแต่ภูเขานะฮะตอนนี้เอาพอสมา มา bye bye หน่อยเร็ว จบคลิปแล้วเร็ว โอ้ย
ไหนภูเขาอยู่ไหนเอาละเอาละ
ตอนนี้ไม่ภูเขาแล้วครับเหยียบหลังนะฮะ เหยียบหลัง เหยียบหลังพี่ Perfect เอามาเล่นผมอีกแล้ว พอสหันมา bye bye หน่อยเร็ว จบคลิปแล้วเร็ว หันมา bye bye ดีๆหน่อยเร็ว ยิ้มหวานด้วยเร็ว โอ้โหโอ้โหหน้าเหมือนกันนะฮะ ลองดูในกระจก โอ้โห เหมือนกันเลยนะฮะ หลานน้อย กับย่าน้อย โอ้มองมอง อายอายครับ อาย
ใครอยู่ในกระจก
แก้มบวมนะฮะ
ใครอยู่ในกระจก
น้องพอชชี่
ใครอยู่ในกระจกใช่พ่อนะ
เอาหอมแก้มย่าหรือยังฮะ ตอนนี้เราก็ถ่ายไว้นะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้วันที่ถ่ายนะครับ วันที่สิบหกวันหวยออก
พ่อไปดูพ่อ
ตอนนี้ก็น้องที่ทำงานถูกหวยแล้ว น้องแอมสี่ใบ เลขหน้า ซื้อเลขบ้านแต่ถูกเลขหน้านะครับ
โชค
สี่ใบ
โชคดีนะ
หมื่นสองบาทหมื่นสองพันบาทนะครับ โชคดีมากเลยนะฮะ ก็ทางเราไม่รู้ถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ซื้อนะครับ ผมผมไม่ได้ซื้อ อ่าจบคลิปเพียงเท่านี้พอดจบคลิปเพียงเท่านี้ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ ดูน้องพอดเล่นผมย่าครับ คลิปนี้ bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเยี่ยมด้วยเยี่ยม เยี่ยม โอเคครับ มองไปทางไหนเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดียัง